กรมทางหลวงรับฟังความคิดเห็นการก่อสร้างถนนวงแหวนเชียงใหม่รอบ สี่ เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัด รวมทั้งเชื่อมโยงเครือข่ายการขนส่งและการท่องเที่ยว ปัญหาการจราจรในตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่ที่ติดขัดเนื่องจากชุมชนเมืองมีการขยายตัวตามการเติบโตของเศรษฐกิจทำให้เส้นทางการคมนาคมขนส่งที่มีอยู่รองรับได้ไม่เพียงพอโดยเฉพาะในช่วงเวลาเร่งด่วนซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนและผู้ประกอบการขนส่งสินค้าจึงมีโครงการสำรวจและออกแบบถนนสายแยกทางหลวง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึงทางหลวง หนึ่งศูนย์ศูนย์หก จังหวัดเชียงใหม่หรือถนนวงแหวนเชียงใหม่รอบสี่ตอนบนที่จะครอบคลุมอำเภอสันทราย ดอยสะเก็ด และสันกำแพง ซึ่งนอกจากจะบรรเทาปัญหาการจราจรที่ติดขัดแล้วยังเป็นการเพิ่มศักยภาพในการเชื่อมโยงโครงข่ายคมนาคมและการขนส่งพัฒนาและยกระดับมาตรฐานทางหลวงชนบทเป็นทางลัดทางเลี่ยงระหว่างจังหวัดและส่งเสริมเรื่องการเดินทางท่องเที่ยวสำหรับการก่อสร้างจะใช้เวลาประมาณ เจ็ด ปี และเปิดใช้งานได้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า อย่างไรก็ตามก่อนจะก่อสร้างต้องรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนอย่างรอบคอบ